โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม Garrick เซเว่นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาวินซี่นะครับ ตัวเก่งตลอดกาลนั่นเอง ตำนานบางคนเขาก็ใช้นะ เอามาใช้แบบเล่นๆเลยนะ <laughs> แบบกอบดุมากๆนะ โอเค ดาวินซี่เป็น เอ่อ เป็นธาตุน้ำนะ เออ โอเค ก่อนเราจะมารีวิว เราขอมาจก จกนี้ก่อนนะ นี่ร้านค้า ว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือนะ นี่ หีบสมบัติ Ranger เลยนะ เออ ในในเนี้ยเนี่ย ที่เราอยากได้คือบอสจระเข้นะ แล้วก็โคนี่ยิงเงินนะ เออ ก็หมดแล้วนะ มันไม่ไม่อยากได้อะไรละ โอเค เรามารีวิวกันเลย skill แรกนะ สะบัดหมึกพิษจากผู้กันยักษ์ใส่ศัตรูนะ สร้างความเสียหาย หมื่นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะ ห้ามใช้ทักษะ สิบ วินะ อัญเชิญศัตรูในพื้นที่มาเป็นพรรคพวก สิบไว้ สิบ วินะ ก็เป็นก๊อปปี้นั่นแหละ เออ แล้วก็ skill สองคือ วาดดวงใจผู้กล้าเพื่อนมอบพลังให้แก่พรรคพวกนะ เออ เพื่อมอบนะ ไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อน เพื่อมอบพลังนะ เออ เพิ่มการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ วินะ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะ ต่อ หนึ่ง วิในเวลา สิบ วินาทีนะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ต่อสี่ ต่อ สิบ วินะ เออ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อืม ก็แค่ไม่มอบแร่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะ แล้วก็ถูกปราบไปนะ เออ ส่วนเกียร์แรกนะ เกียร์โจมตีก็คือผมใช้ไม้กวาดนะ เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็พลังเวทโจมตีนะ แล้วก็พลังป้องกัน เพราะว่าตัวมันค่อนข้างบางนะ ใครจะใช้เป็นแบบเวทเลยก็ได้นะ นี่นี่นี่แบบอันนี้ก็ได้ หรือว่า อันนี้ก็ได้นะ หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ แต่ส่วน แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้แบบว่านี่เลยนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างบาง ต้องการพลังชีวิตนะ เออ แล้วก็ใช้รถแร่นะ ใครจะใช้ก็ได้นะ ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ แต่ผมแนะนำให้ใช้นะ มี มีคือ ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่นะ แล้วก็ต้าน skill เออ แล้วก็กระเป๋านะ ให้ใช้ skill ได้อย่าง ที ที นะ มีคืออัตราการใช้ skill อัตราการหลบ skill พลังชีวิตนะ เออ มา เรามาลองกันเลยนะ เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน ส่วนใครยังไม่ได้รู้ ส่วนใครยังไม่ได้ดูรีวิวซีโนบุนะ ก็ให้ไปดูนะ เออ มา จังหวะนี้เราจะมารีวิว เออ ชื่ออะไรวะ เออ ดาวินซี่นะ ตัวก๊อปปี้โหดตลอดกาล มา ปึ๊บ ปล่อยมาแล้ว วิ่งเร็วมาก ปึ๊บ ก๊อปปี้เลย เออ แล้วก็ buff นะ เพราะว่า เป็นตัวก๊อปปี้ที่เก่งที่สุดแล้วนะ ใน หมวดก๊อปปี้นะ เออ เอาว่ะ ก๊อปปี้รัวๆเลย แล้วก็ buff รัวๆ ตืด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  ตัวบินมาได้ไง โอเคนะ เป็นตัวที่เก่ง ที่แบบเก่งพอใช้ได้นะ ใครจะใช้ก็ ใครมีก็ใช้นั่นแหละ ตัวมันแบบเล่นสนุกดีอะไรประมาณนี้นะ เน็ตเป็นไร โธ่เน็ต ทีม โอเค มาเรามาลอง เราเปิดเรามาวะ อ๋อ เรายังไม่ได้เปิด นึกว่าเปิดไปแล้ว มา ขอจระเข้นะ กับ โคนี่ยิงเงินนะ เออ มา มาลองเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ผมหลับตาแล้วนะ เฮ้ย ได้ยินเสียง จึ๊บ โอ้โห <sighs> เจ็บหัวเลย อืม เกลือนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดือนหน้าเอาใหม่ อีกกี่วันนะ อีก อีกประมาณสิบวัน เก้าวันประมาณนี้นะ ทำไมคนถามว่า ทำไมพี่ไม่ ไม่เอาตัวเลยครับ อะไรประมาณนี้ผม ไม่รีบนะ เออ โอเค สกินป้อมก็ยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวพี่ซื้อดีกว่า ไม่ไม่ไม่รีบก็ได้ วันหลังจึงซื้อนะ โอเค ยัง พี วี พี ไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวรอ รอขนนกมาก่อนนะ แล้วจะรีวิวให้ดู โอเคนะ โอเคครับ ตอนนี้ขนนกเราก็ได้แล้วนะ สิบ ขนนกนะ เป็นอีกวันหนึ่งนะ โอเค เป็นวันที่ ปิดลีกแล้วนะ ที่ผมแลกเงินก็เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานนะ โอเค ไม่พูดมากลุยกันเลย จุ๊บ เออไม่เอา ดาวินซี่ โอเค มา เอาดูๆนะน้องนะ ดาวินซี่เป็นตัวที่ยังโหดอยู่นะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วดาวินซี่ก๊อปได้ไหม ปึ๊บก๊อปติดฮะ เออ ใครมีก็ใช้นะ เป็นตัวที่โหดมากๆ นี่ ใครที่กลัวดาวินซี่ก็ใช้ฮิเมะได้นะ เพราะว่าฮิเมะสามารถ การก๊อปปี้ได้นะ กันได้ประมาณหนึ่งนะ บางครั้งฮิเมะโดนก๊อปนะ <laughs> โอเค แรงโกแล้วนะ มา มา ปึ๊บ โอเค น่าจะไหวอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูดาวินซี่ ปึ๊บ ไม่ติดนะ แช่แข็งมาเราก็กดมาตะนะ เฮ้ย ก๊อปปี้มาแล้วนะ โอเค ก๊อปปี้พิสเลเยอร์ใช่ไหม ตัวแทงธาตุน้ำนี่น่าจะใส่ โอเค โอเค ยังก๊อปได้เลยน้ำกับน้ำนะ <laughs> โอเค ปุ๊บ ไปแบบเร็วๆเลยนะ ไม่เอาดีกว่า ปุ๊บ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา อุ้ย น่าจะได้อยู่นะ ผมกลัวแค่ตัวเดียวนะ เจสสิก้า ทีมเขานะ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวย โอเค น่าจะไหวนะ โอ้ใส่แข็งแล้วนะ ผมกลัวไม่ไหว โอเค น่าจะไหวแล้วนะ โอ้โห ซินจังถือว่าโหดนะ ผมว่าซินจังกับเฮียมาวลีนะ สองตัวนี้คู่หูเทพจัดๆ ผมว่า แบบ แบบเทพมาก แบบเพิ่มแร่ร้อยหน่วยทีนึงแบบจุกเลย <laughs> มา ต่อไปแล้วกัน ปึ๊บ อืม น่าจะได้นะ ขอให้กรอบติด มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค กรอบสลามมาแล้วนะ โอเค สตันได้ โอเค เขาตายแล้วนะ ฮิมาวาริ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มิลิน มิลิน <laughs> โอเค อู้ ทำไมดูเหมือนเราไม่ไหววะ ดูเหมือนเราไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย โอเค น่าจะไหวอยู่นะ เอามันลูก เอามัน โอเค เตะ เตะ เตะหน่อยลูก เตะหน่อย โอเค เสียวสันหลังนะ ตัวบินเข้า มา มาตาสุดท้ายแล้วนะ เออ น่าจะไม่ไหวนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อือหือ มีแต่คนตึงๆ ทิป โอ้โห คนตีไหมวะ มามามา ไม่มีทางเลือกแล้วนะ มาขอไซส์ตัวแล้วกัน เดี๋ยวชู ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียกตัวผู้พิทักษ์ออกมา โอเค สตันได้อยู่นะ ขอแซ่แล้วกัน โอ้โห น่าจะไม่ไหวนะ โอเค อมตะ ดูสิ เพิ่มแร่รัวๆ โอเค ตัวตลกทำได้ดีนะ แต่ก็น่าจะแพ้นะ โอ้ my god โอ้โห ปวดมากนะ โคนี่มืดแล้วนะ โคตรปวด โอเค เราก็แพ้ไปนะ ขอดูเกียร์เขาก่อนนะ โอ้โห ค่อนข้าง เจ็ดดาว ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ เออ ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มาได้เลย โอเค บ๊ายบาย
Yeah.